สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการถ่าย vlog กลางคืน ดึกดึกดื่นดื่นมาหลับมานอน คืองี้คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ใกล้ที่จะเป็น อี พี จบของ Lapluie The Series ฝนตกครั้งนั้น ฉันรักเธอนะฮะและแน่นอนนะฮะว่าพอมันเป็นช่วงใกล้จบเนี่ย เราก็จะมีงานอีเวนท์ที่เป็นการดู อี พี สุดท้ายใช่ไหมของ Lapluie The Series ในวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาเพราะคลิปนี้น่าจะลงหลังเนาะ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขากำลังซ้อมการแสดงหรือว่าเซอร์ไพรส์ต่างๆที่เกี่ยวกับงานดู อี พี สุดท้ายของ Lapluie The Series อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆนะคะจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าวันนี้น้องๆทั้งสี่คนก็คือ พีไตเติ้ลคอปเตอร์เสือเนี่ยจะมานอนที่บ้านพักนักแสดงกัน ชวนน้องๆทุกคนเนี่ยที่เป็นนักแสดงที่แบบว่าไม่ได้มองกล้องมองทางกันนะคนไหนว่างเนี่ยเจก็จะขับรถไปรับน้องแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์สมาชิกที่นอนอยู่ที่บ้านพักนักแสดงนั่นเองนะคะ ฮัลโหลพี่ทีลูก
ครับ
ไม่อยู่ข้างล่างแล้วครับ
โอเคครับ
เสียงเหมือนจะนอนแล้วอ่ะ
กำลังลุกเลย
เสียงเหมือนจะคืนนอนอยู่บนเตียงหรอกำลังจะหลับหรอ
<laughs> ใช่รอแม่นั่นแหละ
อ่ะ คนต่อมาคือยายออม ทีโทรหายายออมเลยแล้วเราก็เจอสมาชิกของเราคนที่สาม ไม่นับกูเลยเหรอ อีที มึงไม่นับกูเลยเหรอ
หมายถึงที่หมายถึงที่ไปรับไง
อ๋อ ก็คือสมาชิกคนที่สองที่เราไปรับแต่เดี๋ยวเหลือสมาชิกอีกหนึ่งคนก็คือ คุณเสือนั่นเองนะคะ ปูอัดวากาเมะของคอปเตอร์ แล้วก็ ของเอาอกไก่ไปสองดีกว่าอกไก่ไปสองเป็นพีกับไตเติ้ลกินอกไก่จะได้ไม่ไม่ทะเลาะกัน
มันมีแบบศูนย์แคลอะที่เขาชอบกินกันอะ
ใช่คุณทีชอบกินอ่ะ
นี่ไงข้างล่าง
ใช่
No sugar
ใช่หรอ
ที่ใช่เขา
แก้วนี่ไง
เขาชอบกินกัน มันเป็นน้ำตาลหญ้าหวาน
ไปค่ะ let's go เสือแต่จะมีเรื่องจะสารภาพคือเราซื้อของมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆพวกสลัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราลืมไปว่าเรายังไม่ได้รับเสือเราก็เสือไม่ต้องฝากแล้วกัน
ไม่เป็นไรหรอก มันก็แบบเนียนๆไปได้อยู่
โอเคได้ ไปค่ะ let's go ไปค่ะ
แต่เขาไม่
ไปจ้า
และตอนนี้เวลา
เออ
เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับผม
เออ
ไม่รู้ว่า
เสือมึงสืบยังฝั่งนู้นจะหนับกันยัง
นั่นน่ะสิผมกลัวโดน
เออ
ไปสืบดิสืบดิ
เซอร์ไพรส์กลับอะดิแต่ไม่เป็นไรเรามีกุญแจบ้านเดี๋ยวเจอเลย
ไหนลองสืบดิลองสืบดิ เดี๋ยวเจอเลย
เราต้องเดินเข้าไปใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันไม่เนียนไงเราต้องจอดรถแถวนี้แหละ การ์ดไงซึ่งจริงๆเขาจะต้องโดนเซอร์ไพรส์นะแต่ว่าเขามากลับเป็นคนมาเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะว่าเขาว่ามาอยู่ในขบวนการของเรา
ก็เซอร์ไพรส์กันตรงนี้เลย
มันเปิดเข้าไปได้ประตูไม่ได้ปิด ต้องเบามากมันหันดูกันดูการ์ตูนกันอยู่
ถุงแก้วเนี่ย ถุงแก้วนี้วางก่อน
นี่นะครับพี่นัทถ้ามีโจรมาปล้นพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปเลยไหม
เราไปยังไงอะ พี่กับไตเติ้ลนั่งดูหนังกันสองคนสวีท เดี๋ยวเราจะเปิดไปแบบเออพวกมึงกินอะไรกันเนี่ย แบบเราคุยบ้านนี้ด้วยอะ เฮ้ย
กินอะไรกันยัง
เดี๋ยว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  อันเนี้ย
เซ็นหมดยังเนี่ย
อันเนี้ยนอกแผนการละ
เซ็นหมดยังอ่ะ
เส้นหมดยังอ่ะ
เออกินอะไรยังกินอะไรยัง
เออหิวมากเลยอ่ะกินอะไรกันยังอ่ะ
แล้วถ่ายวอล์กด้วย
นอนอ่ะนอนด้วยนะ
กินอะไรยัง
ง่วงนอนเวอร์
เอาอาบน้ำแล้วเหรอ
มีขนมมาให้
เออดูเรื่องอะไรกันอยู่อ่ะ
พี่ผักยังไม่ได้เซ็นใบเนี่ย เรื่องนี้สนุก
ตายละ
เรื่องไหน
ดูเป็นเหรอ
อย่ามาดึงอีเดต้ายังงงอยู่
ไม่แล้วใส่เสื้อลาปุยด้วยนะลาปุยจริง
อะไรนะ
เอางี้เอางี้ถามก่อนงงไหม
งง
ไม่เหรออ๋อพี่เสือทักมาถามว่านอนยัง
อันนี้คืออะไร
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนี้คืออะไร
ไม่มีอะไรเลยแค่วันนี้ว่างเลยพวกแกมานอนอยู่ที่นี่แล้วตอนแรกเสือจะโดนเซอร์ไพรส์ด้วย เนี่ยนัดกันมาว่าจะมาเซอร์ไพรส์กันที่บ้าน
อ๋อ
เออจะมาดูว่าเขาเป็นอยู่กันยังไง
เนียน
ที่เขาแบบว่ามาเนี่ยมาอยู่กันเนี่ยเขาเป็นอยู่กันยังไงมันสบายไหม
ใช่
ซื้อของมาฝาก
เออแล้วพอดีพอเสือมันไม่ได้มานอนอ่ะ
หนูไม่ได้ซื้อค่ะ
เอาเหรอ
เสือมันก็เลยเข้าร่วมขบวนการด้วยเลย
อ๋อ
เอ
อ๋อไอซี
เออแต่ว่าไม่ต้องมานั่งขั้นกลางพวกผมตอนดูหนัง
เข้าใจละ
เอา
นั่ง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 
เอาเอา
เอาเอา
ลุกลุก
นั่งนั่งนั่ง
เอาเอาเอา
ไม่ลุก
นั่ง
ไม่พวกมึงอะลุกไหมทั้งนั้น หรือยังไงคะ
โอ๊ย
ใจน้องผมน้องผมทำงานทำการเนี่ย
นั่งเซ็นลายเซ็นอยู่เห็นไหมทุกคนดูความเต็มที่แต่เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคนอื่นเซ็นหมดแล้ว
อืม
ไม่อุ๊ยโทษ
แล้วดูอันนี้คือที่ยังไม่ได้เซ็น
เขาบอก มันน่าทำงานเหมือนบ้าน สรุปไม่เปลี่ยนเหรอ
ยังไม่ได้เซ็นอันนี้เซ็นแล้ว
ไม่เปลี่ยนอันนี้แหละเต็มเต็ม
มึงจะเสร็จตอนไหน
เส้นละสามแผ่น ได้ เส้นละสามสี่แผ่น ได้อยู่
นี่นี่นี่ซื้อของมาฝากด้วยมีสลัด
นี่
ผมเพิ่งกินข้าวเอง
ฮะ ช็อตมากนะ
ช็อตมากมีสลัดนะฮะ
อ่ามาผมยังไม่ได้กินเลย
เป็นแบบสลัดอกไก่กับสลัดสาหร่าย
มา เริ่มเลยครับ
ปูอัด
โอ้อาจของพิธีมีอะไรนี่ของแม่แม่ซื้อมาฝาก
เริ่มเลย
อันนี้ของ
อันนี้ของผมนี่ของ
อะไร
เอาเรามีกล้วยสามลูก
แล้วรู้เลยนะว่าต้นคลิปอ่ะก็คือแบบ
กล้วยสามลูกใช่ไหมถั่วแบบไม่ใส่เกลือด้วยจะได้ไม่อ้วนโซเดียมเอาไป
เออ
แล้วก็
นี่อกไก่
ขนม แบบศูนย์แคล
เอ
เอ
อ
อ่า
อ
เห็นไหมล่ะภูมิใจปะล่ะ
อ่า
แล้วของ
มีเพื่อนน่ารักขนาดเนี้ย
ของเสือไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเสือรับหน้าที่ไปเอากุญแจบ้านมา
อ่า
แต่ว่าเข้าได้แล้ว
แต่เข้าได้แล้วนะ
ก็แอบเข้ามานี่ไง
อ๋อ
เออ มันอยู่ในแผนทุกอย่างมันอยู่ในแผนตั้งแต่ที่ลืมแล้ว
อ๋อ อ๋อ
สาบาน
ใช่
สาบาน
สาบานเลยเหรอ
ทุกอย่างมันอยู่ในแผนตั้งแต่ที่ลืมกุญแจแล้ว
แล้วผมมากินข้าวอยู่ผมเป็นคนที่แบบเวลากินข้าวแล้วดูอะไรแบบเลื่อนเลื่อนหรือแบบหนังผีไม่ได้ไอ้เตอร์
ไอ้เขาดาวตายเนี่ยนะ
หนังผีเหรอ
ใช่
นางผีเหรอ
คือมันเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่โหลดมาแล้วมันจะทำนายวันตายของเราเป๊ะๆแล้วมันเป็นเรื่องจริง
เฮ้ย คือชื่อมันก็ไม่น่าเป็นหนัง
แล้วมันฝนตกแล้วได้หูดับไปเฮ้ย
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้คือเรื่องอะไรมันน่าสนใจมากเลยขอ
เขาเขาไทยอินเราเขา
เฮ้ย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 เสื้อ
ขอ ฟังเรื่องย่อก่อนเรื่องย่อ
คืออย่างนี้
เสื้อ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 
คือคืออย่างนี้มัน ทำทำไมหนึ่งวันมันพันเหตุการณ์จังวะ
เรื่อง
มัน
มัน
ย่อเลย
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า
น่ากินอ่ะ
คือเริ่มต้นมาคือนายเอกเป็นโรคหูดับ
อ่า
แล้วก็ไปเจอหมอเป็นหมอหมา
หมอหมา
เออไปเจอหมอหมาเป็นพระเอกใช่ ใช่ไหมไปเจอหมอหมาพระเอกซึ่งซึ่งนายเอกมีน้องนะ
อ่า
มีน้องน้องเรียนนิเทศ
ตายแล้ว
แต่เรื่องนี้ยังไม่เคยมีใครสร้างเลยนะอันนี้เล่าพล็อตใหม่เลย
เราพัดใหม่
คือน้องเรียนนิเทศแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่เป็นคู่กัดซึ่งเรียนนิเทศเหมือนกัน
อ่าเรียนเหมือนกัน
แต่ไอ้เพื่อนคนนี้ดันมาชอบพี่ของน้องไง
ไม่อยากรู้อยากรู้เรื่องเรื่องของนายเอกเป็นไง
ตายตอนจบ ตกเขาขับรถตามหาพระเอก
เรื่องนี้น่าเล่นนะเนี่ยเรื่องเรื่องอะไรนะ
แล้วก็คู่แล้วก็คู่คู่ที่เป็นคู่น้องก็เลยขึ้นมาเป็นคู่หนึ่งเลย
โอ้
ในตอนจบ
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวจะทำ
เรื่องชื่อเรื่องอะไร
เรื่องลาเปรต อุ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันน่ะเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันน่ะ
ไปที่สุดอันเนี้ย
เพราะว่าพอตายปุ๊บแล้วกลายเป็นเปรตก็เลยชื่อเรื่องว่าลาแล้วนะไปเป็นเปรตก็ร่างลาเปรต
ดีมาก
มาฟังอะไรตอนเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่ง
ไม่มึงมาฟังไม่เท่าไหร่คนดูมาฟังอะไร เป็นไง happy ไหม happy ไหมมาเซอร์ไพรส์
happy
ตกใจเลยเมื่อกี้แบบ
อดหลับ
นั่งดูหนังผีกันอยู่อ่ะแล้วประตูเสียงแบบ
นั่งดูหนังผีอยู่ด้วย
unlock
เออ
แล้วแบบ
ยิง
เหรอ
เอออ่ะประตูแบบแกรกอย่างเงี้ย
แล้วใครปิดไฟ
เออ
มีคนปิดไฟเปล่า
เออไฟหน้าบ้านใครปิดอ่ะ
ไฟไฟอัตโนมัติ
ไฟมันอัตโนมัติไฟมัน
ไม่อัตโนมัติครับ
อ๋อ พวกกูหัวใจกระวาย คิดว่าเอ๊ะทำไมพีรู้วะแต่จริงๆอะถ้าพีมองไปสักนิดหนึ่งผ่านกระจกอะพีจะเห็นว่าเราอะยืนแอบอยู่หน้าตู้รองเท้านาน
ไม่
แต่เชื่อว่าถ้ามอง
มาก
ใช่
กระจกจะต้องตกใจระดับแรก
หรอ
หรอ
เออเพราะเรายืนกันอยู่หน้าบ้านถ่ายรายการกันอยู่นานมากถ่ายว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไร
ก็คือ
ไม่ได้ยินเลยเลย
อะไรไงจริงเหรอ
ไม่ได้ยินเลย
ก็ถ้าโจรเข้าพวกมึงตายฟรีแค่นั้นแหละ
ตาย
ไม่แต่ถ้าแบบถ้ามันไม่เปิดม่านอ่ะเราสามารถอ้อม
อ้อมมาเข้าข้างหลังได้นะ
ใช่แล้วมันจะตกใจกว่าเดิมอีก
ใช่
ถ้าเมื่อกี้แกล้งอะไรผมกรี๊ดเลยเมื่อกี้ก็กลัวกลัวแบบกลัวเลยอะ
จริงมี กำลังแบบบาดหัวบอกแล้ว
แต่เราอะเราอะคุยกันว่าเราจะแกล้งดีไหมมึงแต่ว่าถ้าแกล้งถ้าเสียงดังมัน เราก็เลยว่างั้นเปิดประตูเข้าไปแล้วใช้ชีวิตเหมือนเป็นเรื่องปกติดีกว่า
ไม่สรุปอ่ะพี่เจมาถึงพวกผมหลับกันอยู่ข้างบนหมดแล้ว
ไม่ก็ทักมาก่อนไง
เซอร์ไพรส์กว่า
ก็เลยทักมาก่อนไงว่า
ทักมาก่อนไง
อ๋อ
อุ๊ย คิดค่ะหนู
มันอยู่ที่ขมับ
แต่คือคำถามแรกของไอทีมกันนะ แม่แล้วถ้าเราไปแล้วเขาหลับกันแล้วก็ถ่ายตอนพวกมันกลนไงลงคนน่าจะดูเยอะ
เพราะยังไงเราก็เข้ามาได้อยู่แล้ว
อะไรนะ
ยังไงเราก็
ที่ไปกินข้าวกันไหมเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเราหิวอะไรขนาดนั้นป้าเดี๋ยวไปดู
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
ห้องนอนกัน
เราจะเราจะนอนห้องนี้กันวันนี้
เออ
อ่า
เป็นห้องที่เราจะนอนสามคนด้วยกันนะฮะ
ฮะไม่นอนสามคนได้ไหม
กี่คน
ไม่ก็ถ้า
สอง
ก็ถ้าพี่เสือมาด้วยก็จะเปิดอีกห้องไงมันเปลืองแอร์
อ๋อ โอเคโอเคโอเค่
นี
เขาประหยัดแอร์ด้วย
งงมาก แล้วเวลาเดินเข้ามา ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็จะถูกเรียงไว้แบบนี้
อย่างนี้เลย
พวกผมนอนเสร็จก็จะ
จะเก็บไว้ให้เป็นแบบนี้เหมือนเดิม
ใช่เก็บไว้ให้เหมือนเดิม
งงปะ คือคนอื่นอาจจะแค่พับผ้าห่มอะไรเงี้ยแต่พวกผมนอนเสร็จก็จะเรียงหมอนน้ำเงินฟ้าขาวเทา
จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องนอนอยู่แล้วไง
แต่ว่าไง
ฮะ
ไม่อะแล้วสมมติว่าลุกออกจากเตียงตอนเช้าก็จะเก็บไว้แบบนี้
จริงแล้วทุกคนต้อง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 เรียงเพราะว่าแบบเกรงใจ
แล้วแล้วเราเราเคยไหมแบบว่าพอเข้ามาถ่ายรูปไว้ก่อนอะกลัวจำลำดับหมอนไม่ได้อะ
ไม่มันมันมันเรียงแบบตามสีแล้วก็ตาม
ตาม
อ่
ขนาด
ไซส์ตามไซส์เรียงตาม
า
ตามซ้าย
ไซส์
ดูต้องมานอนสักคืนแล้วไม่เคยมานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วเจ้
ในกล้องอะนี่คืออะไรงงไปหมด
มันมันแบบมันแบบมันน่านั่งแบบ
อุ้ยอันนี้ต้องมีไว้ที่ห้องนะ
อันนี้ก็เหมือนเซตอีกแล้วแต่ว่าไม่
เนี้ย
มันเซ็ตอีกแล้วแต่ไม่
ไม่ได้เซต
เออจริงนะ
ได้เซ็ต
ไม่ได้เซตเลย
อันนี้ไม่เซ็ตนะคือใช้ชีวิตแบบนี้
แล้วเวลานอนเอาหมอนวางข้างล่างปะ
เอาเอา
อ๋อนอนอย่างนี้เลยไม่ไม่ไม่ขยับนอนอย่างนี้เลย
ไม่
กอง
ขยับหน่อยเถอะ
ไม่ เขาแบบออกออก
ใช่ไหมมันต้องเอาหมอนออกใช่ปะ
ไม่ไม่งั้นผมนอนไม่ได้
ปกติเวลามานอนสี่คนใครนอนห้องไหน
ผมนอนนี่กับพี่เสือ
แล้วก็ห้องพี่เติ้ลพี่พีอ่ามาพวกเราสามคนตรงนี้แหละมา
ใช่
พี่อาบน้ำแล้ว
<laughs> ยังไม่อาบน้ำค่ะ
เออ เออยังไม่ได้อาบน้ำ
งงมากบ้านสบายเวอร์ สบายกว่าที่กูอยู่เองอีก ห้องนงห้องน้ำดีไปอ่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่ามารบกวนนะฮะ ขอโทษด้วยขอโทษด้วยมาเก็บคอนเทนต์แล้วก็ไปรับพี่ทีกับพี่เสือเอ้ยพี่ออมสินมาด้วย เป็นไงบ้างเพื่อนมาเยี่ยมเยียน
ตกใจตอนแรก เพราะไม่คิดว่าจะมาเวลานี้
ใช่
แล้วดูหนังผี
ไม่แล้วคือแบบแยกกันนานแล้วตั้งแต่ซ้อมเต้นเสร็จแล้วไม่คิดว่าจะกลับมาใหม่ เออ ดีใจ
ก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มีของกินเต็มเลย
จริงแต่ว่ารอบหน้าขอเยอะกว่านี้
ซึ่งได้กินไหม
กินเดี๋ยวกิน
เนี่ย
ฟู้ดซับไม่เอากลับบ้าน
กูซับพี่เอกอย่างนี้เลยไอ้สังขยา
ไม่หรอ food sup คือไม่สามารถกินหลังหกโมงเย็นได้จริงๆ
ใช่
แต่ละอย่าง
ใช่ใช่
เพราะว่าจะกิน food sup หกโมงเย็นวัน อี พี วันที่สิบห้าจะเจอน้อง
ได้ไง
ทุกคนเลยเป็นคางทูมแน่ๆล่ะว่าเสือขับอะไรอีกแล้ว
ยังไม่ได้
เมื่อกี้อะไรนะ
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้ยมาแล้วเหรอ อ่านั่นแหละคุณผู้ชมก็ประมาณนั้นพาให้เห็นบรรยากาศนะของการแบบว่าเออเขามาพักกันที่บ้านหลังนี้นะฮะของ Lapluietheseries เป็นการแบบปิดจบ vlog ในช่องดิฉัน สำหรับ Lapluietheseries ก็เป็นการส่งทุกคนนะได้เห็นแบบว่ามุมมองตอนที่เขาอยู่ด้วยกันตอนไม่ได้ทำงานนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามน้องๆต่อไปด้วยสำหรับโปรเจกต์อื่นๆนะคะของลาของน้องๆนักแสดงจากลาปุยนี่เลย
โปรเจกต์อะไรครับ
ไม่รู้
ในอนาคต
หมายถึงว่างานอื่นๆในอนาคตก็ฝากติดตามน้องๆด้วยละกัน แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยในการกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกดอะไรพี่เตอร์
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เออสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กินต่อ